ออมสินให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินกู้ 10,000 ถึง 300,000 บาท 6 เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมอบรมทักษะ สมัครวันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เอามีอยู่แค่นี้หยิบไปเลย คุยเรื่องเงินอยู่ได้น่ารำคาญว่ะ คุณอย่าบอกนะ ว่าเอาเงินค่าใช้จ่ายในบ้านไปซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนี้และนี่จะไปไหน ฟังผมก่อนปอย ฟังผมก่อน
การปิดบังและเก็บปัญหาทุกสิ่งไว้กับตัวเอง อาจจะทำให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ แล้วก็บานปลายในที่สุด
ฮัลโหลจ้า ใช่พี่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าพี่ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ จ้า โอเคขอบใจจ้า
เฮ้ย ช่วยพ่อเก็บด้วยนะ
ทำไมวันนี้กลับเร็วอะคะ พี่เลี้ยงลูกบ้านเราเหรอ
ผมไล่เขาออกไปแล้ว เอาตรงๆนะ ผมไม่ไว้ใจพี่เลี้ยง ผมขอให้คุณอะลาออกจากงานมาดูแลลูก
คือฉันเพิ่งได้รับพิจารณาตำแหน่งนะ ได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานนะ
ปอย ก็แค่หัวหน้างานเอง คงปรับเงินเดือนไม่เท่าไหร่หรอก เอาเป็นว่าคุณออกจากงานมาดูแลบ้านมาเลี้ยงลูก ผมจะได้ทำงานได้เต็มที่ ลูกค้าผมโทรมาแล้ว ฮัลโหลครับ ครับ มัวทำอะไรอยู่เปิดประตูช้าจัง และนี่แทนที่จะเอาน้ำมาให้ผัวกิน ผัวทำมาเหนื่อยกลับมา โอ้
คุณ ฉันจะบอกว่าข้าวสารที่บ้านเนี่ยกับของใช้ใกล้จะหมดแล้วนะ เดือนนี้มันไม่พอใช้นะ
เอามีอยู่แค่นี้หยิบไปเลย คุยเรื่องเงินอยู่ได้น่ารำคาญว่ะ โอ้ ลาเต้ลูก
อ่ะกลับมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะ
เดี๋ยวก่อนปอย พี่มีเรื่องจะคุยด้วย บ้านเรากำลังโดนยึดแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมปล่อยเป็นแบบนี้
ก็พยายามเต็มที่แล้วอะแต่เงินไม่พอจ่าย
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ ต้องให้ปอยออกจากงาน แทนที่เราจะช่วยกันทำงานหาเงินเนี่ย นี่อย่าบอกนะ ว่าที่คุณไล่พี่เลี้ยงออกอ่ะ เพราะคุณไม่มีเงินจ้าง
เออ ใช่ ผมแค่
เอาของมาส่งจ้า
ขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันนะคะพี่ปอย
โอเคไว้คุยกัน
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ปอยสั่งของมาเองอะ
ปอย บ้านเรากำลังเกิดวิกฤตอยู่หัดใช้เงินให้ระวังด้วยและนี่จะไปไหนฟังผมก่อนปอยฟังผมก่อน โอ๊ย ทำไมชีวิตมันบัดซบอย่างนี้วะกู ปอย ผมทำทุกอย่างแล้ว ปอย เฮ้ยกี่โมงแล้ววะ สายแล้วต้องรีบไปทำงาน โอ้ย ปวดหัว
นี่คุณนอนพักก่อนนะคุณมีไข้
ผมต้องรีบไปทำงานคุณก็รู้นี่ว่าบ้านเราจะโดนยึดอยู่แล้วมาล่อแล้วอะ ลูกค้าโทรมาแหง่เลย สวัสดีครับจากธนาคารเหรอครับ อะไรนะครับค่างวดบ้าน3 เดือนชำระแล้ว ครับ ปอย คุณจัดการเรื่องบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณไปหาเงินที่ไหนมาเยอะแยะอะ
ก็ถ้าปอยรู้ปัญหาปอยก็จัดการได้คือปอยอยากให้เราอะมีอะไรคุยกันตรงๆเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่คุณแก้ปัญหาอยู่คนเดียว ปอยยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ ปอยไม่อยากคุยกับคุณเลย เพราะว่าปอยอะดันไปเห็นข้อความทักแชทสาวๆของคุณ มันเลยทำให้ปอยเข้าใจผิด แต่พอปอยเห็นข้อความจากลูกค้าว่า เขาส่งมาขอบคุณว่าคุณทำงานแต่งให้เขาปอยก็เลยเข้าใจ
นั่นเป็นลูกค้าผม เขาให้ผมอะช่วยจัด organize งานแต่งให้เขาผมเลยจัดชุดใหญ่ราคาถูกให้เขา เขาเลยส่งมาขอบคุณน่ะ ว่าแต่ ปอยไปหาเงินที่ไหนมาเยอะแยะ จ่ายค่าบ้านต้อง3 เดือน
ก็ตั้งแต่วันที่ปอยเห็นข้อความใช่ไหม ปอยก็ตั้งใจเลยว่าปอยอะ จะต้องช่วยคุณหาเงินช่วยคุณดูแลลูกปอยก็เลยสั่งของออนไลน์มาขาย วันนี้นะคะเรามีเสื้อผ้ามาขายมีของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดเลยนะ
อันนี้ชุดใคร ไม่พูดอีก เห็นไหมอ่ะแคปเลยจ้าแคปเลยจ้า
โอเค แคปเลยค่ะ
ปอย ผมขอโทษนะ ที่ผ่านมา ผมไม่เคยถามอะไรคุณเลย
ต่อไปเนี้ยสัญญานะ ว่ามีอะไรอ่ะเราจะพูดคุยกันตรงๆยามสุขอ่ะเราก็ต้องสุขไปด้วยกัน ยามทุกข์เนี่ยเราก็ต้องจับมือผ่านมันไปให้ได้ ไม่งั้นน่ะเขาจะเรียกว่าคู่ชีวิตเหรอ
ผมเข้าใจแล้วขอบคุณปอยมากๆเลยนะ
พ่อครับแม่ครับ
อ้าวลูก เป็นไงบ้าง โหดูสิมีนกด้วยเห็นไหม
เมื่อคนสองคนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วนะคะ การช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข ย่อมนำพาทั้งคู่ผ่านพ้นมรสุมร้ายๆไปได้เสมอค่ะ